มันไม่ได้ฆ่าคนตาย มันไม่ได้เผาบ้านเผาเมือง เข้าใจป่ะ ถ้าจะเทียบความชั่วนะ นักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีหลายคนที่โกงกินบ้านเมืองได้ไปหลายแสนล้าน พวกนี้ชั่วมากกว่า ยัดข้อหาให้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ศาลตัดสินเอง ตอนนี้ก้าวไกลเขาทิ้งไอ้นี่แล้ว ตะวันเขาทิ้งแล้วหยกเดือกเขาทิ้งหมดแล้วบุ้งเขาทิ้งหมดแล้วเอาตัวรอด เพราะว่าถ้าเกิด ยุบพรรคก้าวไกลมันต้องเลือกตั้งใหม่ เขาก็ต้องกำจัด คู่แข่ง ก็คือเอาเข้าคุกให้หมด เพราะคู่แข่งที่น่ากลัวของเพื่อไทยตอนนี้คือก้าวไกล เข้าใจหรือเปล่า อ๋อทักษิณได้กลับบ้านอยู่แล้วค่ะเขาประกาศวันนี้ทั้งวัน เข้าเกณฑ์ไม่ได้ทักษิณคนเดียว900กว่าคนแต่คนอื่นมันไม่ดังเท่านั้นเอง930คนแต่คนอื่นมันไม่ดัง มันก็เลยไม่มีใครอยากทำข่าวมันไม่ดัง เขาถึงไม่กล้ายัดข้อหา112ไงเขายัด116กลับไปเรื่อง ผิดพรบคอมพิวเตอร์ เขาก็กลัวพวกสลิ่มจะออกมาเป็นม็อบไงถ้าไม่รีบจับตะวันเนี่ย เดี๋ยวสลิ่มจะออกมาเยอะเข้าใจไหมเขาเลยต้องรีบจับตะวันเพื่อไม่ม็อบคนอื่นออกมา แล้วก็รีบสรุปสำนวนให้ศาลตัดสินเลยก็เป็นหน้าที่ศาล เดี๋ยวศาลท่านจะดูพยานหลักฐานเองแหละ ว่าเข้าข่ายมาตรา116หรือเปล่า เป็นศาลถูกต้อง ที่ก้าวไกลมันชนะเลือกตั้งได้เป็นอันดับหนึ่ง ก็มันใช้เด็กพวกนี้เป็นเครื่องมือ พอมีอะไรมันก็ทิ้งเลย มันก็ทิ้งเลย เด็กมันยังอายุยังน้อยอ่ะ มันถูกล้างสมอง มันไม่ได้ฆ่าคนตาย มันไม่ได้เผาบ้านเผาเมือง เข้าใจป่ะ มันแค่แบบว่า สมองมันคิดอ่ะ ไม่เหมือน คือความคิดต่างนะเขาเรียกความคิดต่าง แต่ว่ารัฐบาลต้องรีบจัดการเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีม็อบสลิ่มออกมาอีกเยอะเลย รู้หรือเปล่า โทษหนักหรือเปล่าอยู่ที่ศาลจะใช้ดุลพินิจ ถ้าศาลท่านเมตตาท่านก็รอลงอาญา ปรับ มันไม่ได้ฆ่าคนตายมันแค่ กดตาเสียงดัง แล้วมันก็ไปถามตำรวจมันไลฟ์สดเท่านั้นเอง ศาลท่านก็คงมีเมตตาเพราะเห็นเด็ก ถ้านักการเมืองชั่วๆที่โกงบ้านโกงเมืองแล้วยังเป็นรัฐมนตรีอยู่พวกนี้ชั่วมากกว่า เข้าใจหรือเปล่า ถ้าจะเทียบความชั่วนะ นักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีหลายคนที่โกงกินบ้านเมืองได้ไปหลายแสนล้าน พวกนี้ชั่วมากกว่า เราต้องดูสิ ว่าเด็กอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรมันแค่กดแตรเสียงดังแล้วมันจะ ไลฟ์สดถามตำรวจแค่นั้นเองมันก็ไม่ได้ว่าอะไรตำรวจมันก็พูดจาเพราะ แต่ตำรวจต้องรีบจับเพราะอะไรเพราะป้องกันไม่ให้สลิ่มออกมาชุมนุมประท้วง นินไลบอกว่า นายไลบอกคนนครสวรรค์ใจดีค่ะแม่ใช่ คนนครสวรรค์ใจดีมาก นิสัยดี อาหารไม่แพง แต่อันนี้ฉันไม่ได้ได้จากนครสวรรค์เนี่ยฉันได้จากลพบุรี เนี่ยเขาให้ฉันฟรี เกาลัดคุณนาย 0809271018 และ 16ก็ไม่รู้อะ ขายอยู่หน้าวังลพบุรี วังนารายณ์มหาราช แล้วไม่บอกฟรีหนึ่งถุง แล้วก็น้ำลำไยสดหวานเจี๊ยบเขาเป็นคนไปบอกพวกร้านเนี่ยให้แม่ มีทอดมันมีขนมจากแล้วก็เกาลัดแล้วก็น้ำลำไยสด2 แก้ว นะ